ไม่ค่อยสนุกเลยวันนี้ มาดิดิ
มาแล้ว
โอ้ดูสิเรียกตัวปัญหามาด้วย
อปีตากาอปาตาติอปีปาซาปาดาดาสานานะอปี
ไม่ใช่
อาจารย์ลงของให้ลูก ยืนเฉยๆได้หยิกติ่งเลยนะเนี่ย อปีสาตาอปาสาตุอปูหลาสาปานาคานาปาดาหาไป ยั่วผู้ชาย
อุ้ย สวัสดีครับ อะไรวะ
เฮ้ย อะไรวะ สีบ้าดาบะ สีบ้า
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
สีไป
อาปาจีสอตาเสียไปเร็ว มึงมีของเหรอ
มี
มันถอนของอาจารย์ได้พอตัวมันพอตัวไอ้นี่พอตัว
วันนี้ต้องพกมาให้เยอะเลยเต็มตัวหมดของเนี่ย พร้อมจะเบรกกันแหละกูเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์
อาจารย์
ดูตุ๊กตาตัวนี้สวยเซ็กซี่ไหมลูก อาจารย์ไม่รู้จักเขามาก่อนนะ ปุสะปะตาตาธรรมะสะปะปุณณสาปะเซปะ เจ้าจงมีเสน่ห์หวานเสน่ห์ไปทั่วเลยหวานเสน่ห์หวานเสน่ห์หวานเสน่ห์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงปุณณสา ใช่ต้องมาลุมตอม ลุมเล้า สีสาปะ อาสาเสนา
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวแป๊บนึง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  เนี่ย กูยังไม่หึงมึงเลย
ดีนะ
ฮะ
อ๋อคืออ๋อเข้าใจฟักแฟงแล้วมันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง
เอ้าแล้วที่กูทำมึงบ่อยๆนี่มึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหรอ
มึงทำเมื่อไหร่
เดี๋ยว
แล้วมึงทำเร็วแบบนั้นนะใครจะรู้สึกดี
นี่เอง ปุณสา สาสาปีสา อายามาเถอะอายาอาปะดิอาปะ
ทำสิ
ไอ้หยุดพ่อ ออกมาออกมา ฟักแฟงฟักแฟง ปาซาพิซา พุซาพุซาพุซา พุซาอีมาเด็พุซา
โอ้ยเหยียดแม่ตัวไรอ่ะ
ปุณสาปุณสาปุณสา สีตาเอา สาย ฟังแฟง ปาซา สี สา ไอ้เหี้ยไปนี่ก่อน โอ้โห นี่ขนาดหนีปูนสาวอย่างนี้นะ โอ้โหไม่ยังลุกขืน
สันดานเสียจริง
สัญญาเสีย
ไอสัตว์วิ่งหน้าเสียไปเลย